ออกตัวแล้วหนึ่ง รองประธานมวยกัมพูชาโพสต์ทันทีหลังธิอาโก้แพ้มวยไทย กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ประเทศกัมพูชาทันทีเมื่อเสนจันฤทธิกุล หรือ Thiago Teixeira นักมวยชาวบราซิลหัวใจเขมร ที่เป็นฝ่ายแพ้ให้กับเด่นเก้าแสนศักดิ์เก้าแสน นักมวยประเทศไทย ที่ประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยงานนี้หลังจากที่กรรมการชูมือบนสังเวียนนักมวยแซมบ้าวัย สามสิบสี่ ปีก็ต้องยอมรับในผลการตัดสินด้วยการสวมกอดกับนักมวยชาวไทย พร้อมทั้งกล่าวแสดงความยินดีหลังจบไฟท์เรียกได้ว่าเป็นการโชว์สปิริตความเป็นมืออาชีพเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม sreychanthorn หรือรองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชาหนึ่งในผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่จะผลักดันกุนขแมร์ศิลปะการต่อสู้ของพวกเขาสู่เวทีระดับโลก กลับออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์พร้อมกับชี้ถึงสาเหตุที่แพ้ในครั้งนี้ว่าเป็นเพราะนักมวยไทยที่เป็นฝ่ายถอยหนีอยู่ตลอด โดยได้กล่าวว่า หลายคนคงได้ชมการชกของเสนจันทรฤทธิกุลหรือธิอาโก้กับนักชกชาวไทยกันไปแล้ว ผลการแข่งขันเราเป็นฝ่ายแพ้ครบ ห้า ยก นักกีฬาของกัมพูชาพยายามที่จะเดินออกอาวุธเพื่อที่จะเอาชนะนักมวยไทยแต่ว่านักชกไทยกลับถอยหนีตลอดไม่ยอมสู้ ในที่สุดนักชกมวยไทยก็เลยเป็นฝ่ายชนะไป อย่างไรก็ตามแม้เขาจะไม่สามารถชนะบนสังเวียน แต่เขาชนะใจชาวเขมรทั่วประเทศ หวังว่าแฟนๆคงเข้าใจเรื่องนี้ และยังคงสนับสนุนเสนจันทรฤทธิกุลต่อไป สำหรับ Thiago Teixeira นักมวยชาวบราซิลเคยเดินทางมาฝึกซ้อมที่เกาะสมุยประเทศไทยรวมทั้งขึ้นชกในเวทีมวยไทยหลายรายการ รวมทั้งระดับภูมิภาคและระดับประเทศ ก่อนที่สุดท้ายเจ้าตัวจะเปลี่ยนใจไปเชื่อในกุนขแมร์ ศิลปะการป้องกันตัวของกัมพูชา จนกลายเป็นประเด็นดราม่า และโดนแบนจากองค์กรมวยไทยโลก